สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีวิธีการเก็บกระเทียมมาฝากค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ากระเทียมแบบนี้เลยค่ะ ที่เขากำลังจะงอก ให้เพื่อนๆรีบนำมาทำแบบนี้รับรองสามารถเก็บไว้ได้นาน หนึ่งถึงสอง เดือนเลยค่ะสำหรับวิธีการเก็บที่เหมือนกันแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย ก็สามารถยืดอายุของกระเทียมของเราให้อยู่ได้นานขึ้นแล้วค่ะก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยนะคะ หลายๆคนอุ๋ยเชื่อเลยค่ะว่าพอเห็นแบบนี้แล้วตกใจแล้วจะทิ้งใช้ได้อยู่ค่ะ ไม่เป็นอะไรนะ แต่ทีเนี้ยถ้าเราเก็บต่อไปมันก็จะทำให้ขึ้นรา วันนี้อุ๋ยก็มีเคล็ดลับในการเก็บค่ะ กระเทียมที่มันงอกแล้วแบบนี้สามารถยังเก็บไว้ใช้ได้อยู่นะคะ ให้เพื่อนๆค่ะทำการปอกเปลือกเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆสังเกตค่ะ กระเทียมอันเนี้ยอุ๋ยเก็บมาหนึ่งเดือน แค่หนึ่งเดือนเองนะเขางอกแบบนี้แล้วค่ะ ซึ่งอุ๋ยไม่ได้ใช้วิธีในการเก็บที่อุ๋ยเคยลงไว้ให้แล้วนะ อุ๋ยก็เก็บไว้เนี่ยใส่ตะกร้าไว้แบบนี้เลย แค่เดือนเดียวเขางอกแบบนี้ละ เห็นไหม ให้เพื่อนทำแบบนี้เลยค่ะ ให้เพื่อนค่ะ แกะ ปอกเลยนะ นี่แล้วให้เราตัดส่วนที่งอกออกเลยแบบนี้นะคะ นี่ ถ้าเราเห็นเขางอกแบบนี้แล้วอะค่ะ ให้เราค่ะ รีบนำมาปอกเลยค่ะ ถ้าเราปอกไปเรื่อยๆเพื่อนๆจะสังเกตเห็นค่ะ บางอันเขาก็จะมีราเป็นเม็ดๆนะ ถ้าเกิดกลีบไหนมีเดี๋ยวอุ๋ยจะให้ดูเลยค่ะ เห็นไหมนี่ อุ๋ยก็จะเจอแล้วแบบนี้ ให้เราค่ะ ตัดออกเลยนะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ แล้วก็ใส่ไปเลยนะ กรณีที่เราเจอนะ นี่ค่ะ เห็นไหมค่ะ เป็นราแบบนี้เห็นไหม ให้เราตัดออกเลยค่ะ เพราะว่า ถ้าเราเก็บต่อไปเนี่ยเขาจะขึ้นราและทำให้กลีบอื่นๆขึ้นราเช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ ปอกให้หมดเลย ที่เขาเป็นแบบนี้เราตัดทิ้งเลยนะ แบบนี้เลยค่ะ ให้เหลือสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ยังใช้ได้อยู่นะ นี่เลยค่ะ แต่ถ้าเราเก็บต่อไปรับรองเน่าทิ้งแน่เลยค่ะ หลังจากที่เราปอกจนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ให้เราแต่งจนสวยเลยนะ เห็นไหมว่าจะไม่มีส่วนที่เขาเป็นราหรือเน่าเสียเลยนะ นี่เลยค่ะ ห้ามนำไปล้างเด็ดขาดค่ะ เพราะการทำให้หอมของเราเปียกชื้น จะทำให้หอมของเราค่ะ เก็บได้ไม่นานนะเราผึ่งลมหรือผึ่งแดดค่ะ อุ๋ยจะนำไปผึ่งแดดประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เราผึ่งแดดไม่ได้ปล่อยให้เขาแห้งนะ แสงแดดจะเป็นตัวช่วยฆ่าเชื้อราเพื่อไม่ให้เชื้อราเกาะอยู่กับส่วนของกระเทียมของเราค่ะ อุ๋ยก็จะนำไปตากแดดครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากที่อุ๋ยนำไปผึ่งแดดครึ่งชั่วโมงค่ะ เขาก็จะแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่เปียกนะ ต้องแห้งแบบนี้เลยค่ะ อย่างที่อุ๋ยบอกว่าความร้อนนะ จะทำให้ฆ่าพวกเชื้อราออกค่ะ ให้เราค่ะเตรียมกล่องเลยค่ะ ที่ปิดสนิทนะ Tupperware อะไรก็ได้ที่ปิดสนิท ยิ่งเป็นตัวสูญญากาศได้ยิ่งดีเลยค่ะ นี่เลยนะ แล้วให้เราค่ะใช้กระดาษค่ะ กระดาษซับน้ำมัน กระดาษอเนกประสงค์ แล้วนำค่ะ กระเทียมของเรานะห่อ แล้วใส่ลงไปในกล่อง Tupperware แบบนี้เลยค่ะ การห่อไว้แบบนี้ จะช่วยทำให้กระเทียมของเราไม่เปียกน้ำ ถ้าเกิดกระเทียมของเราแห้งๆแบบนี้ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานค่ะ ถ้าเพื่อนเห็นเขากำลังที่จะงอกให้รีบทำเลยค่ะ ไม่อย่างนั้นจะเก็บไว้ไม่ได้แล้วนะคะ ก็ต้องทิ้งเสียดายค่ะ นี่ห่อไว้เลย แล้วใส่ลงไปในกล่องเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วให้รับฝานะ สามารถเก็บไว้ใช้ต่อได้อีกนานเป็นเดือนถึงสองเดือนเลยค่ะ ต้องเป็นฝาที่ปิดอย่าให้มีอากาศเข้าได้ค่ะ นี่เลย แน่นๆแบบนี้เลยค่ะ ให้เราเก็บไว้ในช่องแช่เย็นหรือช่องแช่ผักธรรมดาได้เลยค่ะ ไอ้นี้ก็จะเป็นส่วนที่อุ๋ยจะใช้ทีหลังเลยนะ ถ้าเราเก็บไว้แบบนี้จะเก็บไว้ได้นานค่ะ หรือแบบง่ายๆ เวลาใช้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกคือ ให้เราใช้กระดาษค่ะ วางไว้แบบนี้ แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ เวลาหยิบใช้ก็หยิบง่ายเนาะ อย่างนี้ แล้วก็ให้เราใช้ กระดาษอีกหนึ่งแผ่นวางไว้ข้างบนเลยค่ะ ไอตัวกระดาษจะเป็นตัวช่วยซับไอน้ำค่ะ เพื่อไม่ให้ไอน้ำเกาะติดกับส่วนของกระเทียมนะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็ปิดฝา แล้วเราก็จะเก็บไว้ แบบนี้ได้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ค่ะ แต่ถ้าเกิดแบบนี้สามารถเก็บไว้ได้นาน หนึ่งถึงสอง เดือนเลยค่ะสำหรับวิธีการเก็บที่เหมือนกันแตกต่างกันเพียงเล็กน้อย ก็สามารถยืดอายุของกระเทียมของเราได้แล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ